นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
กราบนมัสการ
อ่
นมัสการคร
ครับ
า
ับ
เจริญสุขเจริญพร
ครับผม
ครับ
งวดที่ผ่านมาเป็นไงก็
สุยอีกละ
อาจารย์ ฮะ
สุย
ศูนย์
สวยจังไดถือไปได้ล่ะ
ก็ก็ถืออยู่มันมันบ่เข้าสามตัวมันเข้าสองตัว
เขา
ฮะ
อืม
อืม
เอฟซีตันเด่นเพิ่นถืออยู่อาจารย์
เออ เอฟ ซี ก็ถืออยู่ดอกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะ พระอาจารย์ให้เก้าหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับ
เข้าอยู่ ก็ถือว่าเข้าเนาะสองตัวมันเข้าสามตัว
ครับ
อืม
แต่เด็กวิ่งหลุดเนาะ
ตัววิ่งละ
อืม
วันนี้อาจารย์ให้หนึ่ง
ไว้ก็ว่ามันเก้าหนึ่งเจ็ดคักๆนี่เดียวมันออกเจ็ดเจ็ดเก้ากันนะโอ้
เนาะ
เสียดายหลาย
แต่ผู้เพิ่นอันนั้นเป็นก็คือสิได้สามตัวอยู่เด้อ
นี่
หนึ่งกับเจ็ด
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
แม่น
อืม
อืม
เขา
ท่าน ฝ่าเพิ่งอะเนาะ
คอยสุยไว้สามตัว
สุย
บอกว่าบอกไอ้ พ้องๆเจ้าสิได้เข้ามาอีกเด้อว่ามันสิเข้าสามตัวว่าเสียเขา
อืม
งวดที่แล้วเจ้าต้องได้เข้ามาอีกเด้อว่าอืมเรียกออกแล้วเจ้าได้เข้ามาอีกแท้วะอืม แม่นมันน่ะบ่เข้าสามตัวที่มันเข้าสองตัว
ขอให้ เต็มรับเสถียรตะเทือนะ
เนาะเอาแต่ว่างวดนี้ก็มั่นใจเราล่ะ
อืม
มั่นใจอยู่
งวดนี้เป็นเจ็ดเป็นตายั่งตาเรือป่ะครับอาจารย์ เจ็ดมาสองตัวตายั่งตาเรือในว่าเจ็ดงวดนี้
ว่าในสูตรนี้มันมีเจ็ดเลยเหรอ
โอ
โอ้
้
ในสูตรมันมีเจ็ดผมว่าอีกแล้ว
ในสูตรตรงนี้เจ็ดพี่น้องเลย เจ็ดบ่ข้างมายังแล้วบ่ครับอาจารย์ งวดนี้ตรงกันจาก จากสูตรครับ
งวดนี้ก็ที่ให้ มักศูนย์แล้วงวดนี้ ศูนย์ วิ่งศูนย์กับหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวผม พิมพ์เลยเด้อ เอา เอฟ ซี พิมพ์ไปพร้อมๆกันก็ได้อาจารย์บอกว่า
เออ
วิ่งศูนย์กับหนึ่ง
อืม
ครับ
ขึ้นต้นด้วยศูนย์
ศูนย์กับหนึ่ง
เขียนแล้วพิมพ์แล้วครับ
อืม
สูตรนี้เขาจากสูตรครับอาจารย์
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้ากูแล้ว
แล้วหนึ่งเขาจากสูตรครับ
หนึ่งนี่คือว่ามัน <coughs> ต่อกันนะศูนย์แล้วก็หนึ่งนะขยับมาอีกแกนหนึ่งนะ
อืม
เออศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์แทนหนึ่ง
อืม
หนึ่งแทนศูนย์
ศูนย์กับหนึ่งละ ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
เด็กยิงอ้าวจับคู่เด้อ
ครับวิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่ง
เออ อืม
จับคู่
สามตัวบ่
อาจารย์ให้สามตัวก่อนด้วยครับ ขอสามตัวก่อน
สามตัว
ครับ
สองศูนย์ห้า
อืม
สอง ศูนย์
เอา เอฟ ซี เขียนไปพร้อมๆกันเลยเด้อ
สองศูนย์ห้า
เม็ดเดียวบ่อาจารย์ มีอีกบ่
ซ้ำนี่เอาซ้ำนี่แล้วก็สิมีสองตัวอีกเด้อบัดนี้
โอ้ครับ
อืม
สามตัวนี่สองศูนย์ห้า
สอ ง ศูนย์ ห้า
อืม เขาแค่ละงวดนี้สามตัวแท้
ครับ
หืม
เขาสามตัวแท้
เขาสามตัวแท้งวดนี้
สาธุ
แม่น
สาธุ
สองศูนย์ห้า
เขียนแล้วครับ
จับคู่ไอ้สองตัวกับศูนย์ห้า
สองตัว
ศูนย์ห้า
ศูนย์แปด กลับความเด้อ
ศูนย์ห้าศูนย์แปดไปกลับเอา
อืม
มีสองหางที่อาจารย์
เอาไอ้หนึ่งเด้อ
ฮะ
ไม่
สองตัวไหมครับ
หลักศูนย์คือศูนย์ห้ากับศูนย์แปดครับ
เออเน้นนั่นละศูนย์ห้ากับศูนย์แปดเลย
อ๋อศูนย์ห้า ศูนย์ห้ากับศูนย์แปด
อันนี้จับหลักศูนย์ก่อนนะครับอืม
อืมจับลักไอ้มันจะมีหนึ่ง ก็สิมี เก้าหนึ่งกับเก้าสามนี่สามารถเขียนออกมาไว้ให้เดิมเมื่อแล้วล่ะนี่ <laughs> เลขที่ที่ให้
แล้วหนึ่งอ่าต่อไป
ศูนย์ห้าศูนย์แปดเก้าหนึ่งเก้าสาม
อันนี้ เก้าหนึ่ง
อืมเลขที่จับออกมาจากไม่ดีที่สามารถคิดนะ
นั่นไง เก้าหนึ่งเก้าสามใช่ไหมครับ
แม่น
อ่า
เก้าหนึ่งเก้าสามเอาพิมพ์
ม้วนตัวเออตัวรองมันเด้อม้วนนั่น
ครับ
ตัวเรา
แต่ตัวเน้นนี่
สีแดงแดงจะ
ตัวเน้นคือศูนย์ห้าศูนย์แปดนั่นละ
อืมแก่แค่เนาะวันนี้เนาะ
สองหางอันหนึ่ง
เอาเก้าหนึ่งเก้าสามตัวสำรอง
เก้าหนึ่งเก้าสามตัวรอง
ขอสีแดงหน่อยนะครับ
มันหลายเนาะ
เดี๋ยววงกลมให้เลยศูนย์
ใจก็อยากให้ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดแค่นั้นแหล้ว
ศูนย์ห้ากับศูนย์แปด
ครับแต่กันกันไว้หน่อยนะครับเนาะ นี่ศูนย์ห้า ศูนย์แปด อ่า
ตัววิ่งนี่อาจารย์เน้นตัวใดครับศูนย์กับหนึ่ง
เน้นศูนย์ที่สองศูนย์ห้านะ
โอ้เน้นศูนย์เลยครับ
ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้
จ้ะ แม่น
ขีดเส้นใต้
มาแท้ละเรียกงามกันนี้วันนี้สองศูนย์ห้า
เจ็ดบ่ข้างจักตัวเลยเนาะ
บ่มีมันในสูตรมันบ่มีเลยเนาะ
ในสูตรบ่มี
แต่ว่าเลขฝันได้บัดนี้ อืม
มีเลขฝันน้ำเดียอาจารย์
มีเหรอเนาะ
เอา
ฝันได้สามตัวพุ่นดิ
โอ
โอ้
้
นี่ไงไทยเหล็กฟันก็
เขียนหมองได้ระบาดเนี่ยมา
เอาว่าเลขฝันบ่ต้องเอาหรอกเนาะ
โอ้ยเอาเราก็ฟันสามตัวเนาะ
ฝันได้สามจุด
ไปทางไหนล่ะเอาไปไปไปไหน
แค่นี้ก็ได้
ฝันอะไรครับอาจารย์
ไหนแกะเนี่ย
ฝันว่าจังไดครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนสีแดง
ฝันว่าอาตมานี่เนาะไป ขอเลขนะ
อืม
ถามเลขเพิ่น
อืม
เจ้าก็ซื้อเอาพ่อสอเจ้าตัวว่าซั่น
อืม
บอกซื้อเอาพ่อสอ
อืม
พระอาจารย์นี่เกิดพ่อสอ
อืม อ๋อ
สองพันห้าร้อยสิบสี่มันก็สิหาหนึ่งสี่ตัว
ห้าหนึ่งสี่
เออ
อีกใบหนึ่ง
เขียนเลยเลย
ในความฝัน
เอาสีแดงๆ
สีแดงเขียนจัดๆเลยฝันตัวแดง
ฝันว่า ถามเอกเพิ่นนาเพิ่นก็เลยว่าซื้อเอาอายุอาจารย์ตัวว่าซั่น
โอ้
ในฝันนะ
ครับเพื่อนบอกจังสันเลย
เออซื้อ
โอ้ตัวเดียวเลย
สี่เออ
ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่ตัวแดงเลยครับ
เออ
ใครอยาก
แดง
อยากกลับอยากตัดก็ตัดเอา
ฝันนะ
นะครับ ถ้าเขียนมันก็อยู่เยอะไป
แต่ว่าตะกี้ฝันว่าไอ้เก้าสามมันออกหกสามนี่เนาะแม่นบ่
ครับ
เออฝันก็ว่าไก่เที่ยงอันไอ้พ่วงพ่วงก็บอกหกก็หกก็เก้าตัวเดียวกันเด้ว่าซั่นนี่
ครับ
เออออกหกสามจ้อย
ครับ
แปดหกสามเดี๋ยวนี้ฝันเรื่อยๆนี่เขาบอกซื้อเอาพ่อสอเจ้าว่าซั่น
อ่าเอา
อาจารย์เขียนแล้วพอแล้วเดี๋ยวอาจารย์ที่ใส่เบอร์โทรให้ เอฟ ซี บ่ครับ
เออ
ใส่จังหวะเนาะ
เออ
เพราะว่าคลิปก็
แต่เมียก็ยังเห็นดีน้ำเนาะก็ยังมาให้โชคน้ำเนาะลูก
ครับอธิบายคือศูนย์นะครับสามตัวสองศูนย์ห้าจับคู่สองตัวตัวเน้นๆศูนย์ห้าศูนย์แปดแล้วก็ตัวสำรองมีเก้าหนึ่งเก้าสามส่วนเลขความฝันห้าหนึ่งสี่สีแดงๆเม็ดเดียวครับพี่น้องอ่ะด้านล่างกับเบอร์โทรของพระอาจารย์เนาะศูนย์แปดหนึ่งสามสามสองแปดเจ็ดสามสี่
เต็มลำมาเทียบแล้วงวด
ครับ
ถือแค่
ผู้ใดอยากช่วยครับมือทีมงานมาหลาย
ทีมงานว่าหลายนี่ละ เต็มลำกระเทียบแท้ละ
ไม่ใจ
เอฟ ซี เองวดนี่
อืม
บ่ถือแต่แข้งหัว
อืม
ครับ
บ่ถือแต่แข้งหัว
กับผู้อยู่ในโรงคือเปล่าที่เจียนว่า
บ่ถึงแค่แค่หัวกับผู้นอนอยู่ในโรง โอ้ยมันแต่บ่ถึงแล้วซื้อบ่เปลี่ยนซื้อบ่ได้เนาะ
อาจารย์ขออีกคำอีกเทื่อหนึ่ง
แต่แข้งหัวกับผู้นอนอยู่ในโรงงวดนี้
เต็มลำ
เต็มลำกระแทกเลยล่ะ
โอ้สุดยอด
เต็มลำสะแทกงวดนี้จังไดก็มาศูนย์นี่
ไปเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดีอาจารย์
ได้เห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดีศูนย์นี่การันตีมาล้านเปอร์เซ็นต์
อืมคำนี้แหละเรื่องสีแดงมันเบิด
มาเขาเลี้ยงคนเดียว
ก็ดันกับแรงเด้อพี่น้อง
แล้วอาจารย์แถวไม่ศูนย์
มาสานอดเขาเลี้ยง
แถวไม่ศูนย์อ่ะ
เออ
นมัสการครับ
เจริญสุขเจริญพรอยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัย
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม